กระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้านะครับม้าเงินนะครับแบบมีไฟรอบตัวม้าไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะมีลายเส้น นะครับเป็นขีดนะครับ ตรงขีดมาสแตงนี้นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยว นะครับ เป็นรูปตัวยูนะครับตัวนี้ที่ไฟนะครับผมไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแต่ง GLC นะครับไฟตกแต่งห้องโดยสารเพิ่มเติมนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับจะเห็นไหมครับจะขึ้นที่แผงประตูนะครับผมแล้วก็คอนโซลด้านหน้าเห็นไหมครับ ยาวไปถึงตอน 2 ด้วยนะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมสีเขียวนะครับผมแล้วก็สีแดงนะครับผมแต่ผมจะสั่งงานยังไงนะครับผมไม่ได้สั่งงานด้วยเสียงนะครับผมคือจะสั่งนี่ครับผม นะครับในแอปมือถือนะครับสามารถโหลดได้เลยนะครับสามารถปรับที่มือถือได้เลย นะครับผม จะเอาสีไหนเฉดสีไหนนะครับตามสไตล์นะครับผมคิดว่าตัวสเกิร์ตเนี่ยนะครับผมจะมีปัญหากับเซ็นเซอร์ไหมนะครับไม่มีปัญหากับเซ็นเซอร์นะครับเพราะว่ารูเว้านะครับของสเกิร์ตฟิเตอร์นะครับรูเว้าใหญ่ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานี นะครับผมวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมมาส่งมอบรถนะครับลูกค้านะครับที่ต่างจังหวัดนะครับที่ ตอนนี้จุดส่งมอบก็คือที่พักนะครับผมก็คือเดี๋ยวลูกค้านะครับจะมารับที่นี่นะครับผมคันนี้นะครับจะเป็น Ford Everest นะครับเป็น Titanium Plus ตัวขับ2นะครับตัวท็อปของตัวขับ2นะครับราคานะครับจะอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะครับผมคันนี้นะครับผมด้วยความที่มันเป็นสีดำนะครับด้วยการตกแต่งนะครับตกแต่ง แบบสเกิร์ตฟิเตอร์นะครับผมสวยงาม นะครับเครื่องตัวนี้นะครับเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตร 180 แรงม้า แล้วก็นะครับพวกแรงบิดหรือว่าพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับผมเยอะครบครันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น panoramic moonroof นะครับผมเบรก ABS นะครับเบรก ABS เนี่ยมีมารุ่นเริ่มต้นเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็คือ ที่แต่งปกติที่เห็นนะครับก็เป็นไฟหน้ามัดแตงนะครับผมไฟหน้ามัดแตงตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นโคมเดิมนะครับมาจากโรงงานแต่นะครับเราจะใส่คีบนะครับ3ขีดนะครับแล้วก็ครับส่วนไฟตาก็คือไฟ Devil Eye นะครับผมก็คือยังใช้คอนเซ็ปต์โคมเดิมนะครับไฟ daytime นะครับก็ยังวิ่งเหมือนเดิม นะครับผมแล้วก็นะครับผมก็คือมีเพิ่มเติมก็คือใส่ชุดครอบคือให้ดูดุดันขึ้นนะครับชุดครอบก็จะเป็นสีดำเงา นะครับผมเป็นสีดำเงาแล้วก็นะครับผมไล่ลงมานะครับผมที่ไฟนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้ ไฟตัดหมอกตัวนี้ นะครับผมก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับแต่เวลานะครับเราเปิดไฟเลี้ยว นะครับผมมันก็จะกระพริบนะครับแต่ตัวนี้เป็นไฟ on อยู่นะครับผมแล้วก็สเกิร์ตนะครับเป็นสเกิร์ตวิเตอร์สเกิร์ตวิเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเราจะทำนะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับสีเงินเข้มนะครับผมตัดกัน นะครับผมคือตัดจะไม่ให้มันโดดมากนะครับเข้ากับสีดำนะครับให้ดูดีมิตินิดนึงนะครับผม ต่อมานะครับผมเดี๋ยวไล่มาที่นะครับที่กระจังหน้าบ้างนะครับผมกระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้านะครับม้าเงินนะครับแบบมีไฟรอบตัวม้านะครับผมให้ความโดดเด่นนะครับด้วยความที่ กระจังหน้าม้าเงินตัวนี้จะตัดนะครับกับสีดำของตัวรถนะครับให้มีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับผมอะคริลิกนะครับก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็นะครับมีไฟ LED 3 ดวงนะครับติดให้ด้วย นะครับที่มาดูที่ผมบอกว่าเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวสถานะของการเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะมีลายเส้นนะครับเป็นขีดนะครับ ตรงขีดมัสแตงนี้นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยว นะครับ เป็นรูปตัว U นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาที่ด้านนี้นะครับผมมันจะได้ สว่างนิดนึงนะครับผม นะครับ ส่วนที่สเกิร์ตนะครับบางคนคิดว่าตัวสเกิร์ตเนี่ยนะครับผมจะมีปัญหากับเซ็นเซอร์ไหมนะครับไม่มีปัญหากับเซ็นเซอร์นะครับเพราะว่ารูเว้านะครับของสเกิร์ตวิเตอร์นะครับรูเว้าใหญ่นะครับผมจะไม่มีปัญหาเรื่องระยะการจับจะไม่ผิดเพี้ยนนะครับผมแล้วก็ มานะครับตัวนี้นะครับจะเป็นคิ้วนะครับคิ้วล้อแบบเรียบของสเกิร์ตวิเตอร์นะครับผมแล้วก็นะครับล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กขอบ20นะครับเป็นสเปคมาจากโรงงานเลยครับ265นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมบอกไปก็คือมี ABS ทั้ง4ล้อเลยนะครับมาตั้งแต่รุ่น 10 เลยนะครับผมต่อมานะครับผมมาที่ ชุดครอบกันบ้างชุดครอบปกติของ Everest ตัวนี้นะครับที่เราสังเกตเห็นก็คือมันจะเป็นสี โครเมียมนะครับ เป็นตัดกันแต่ครั้นี้คอนเซปต์ของเราคือจะเป็นสีดำเงานะครับตัดกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบมือจับเบ้ามือจับกันรอยต่างๆนะครับก็จะเป็นสีดำ นะครับสีดำเงานะครับ แล้วก็นะครับผมพวก กันสาดนะครับผมก็จะ เป็นกันสาดแบบหนานะครับผมต่อมาเดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับผม อันนี้นะครับสีดำโทนดุๆนะครับผมที่ไฟนะครับผมไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแต่ง GLC นะครับโคมเดิมเราก็จะคืนลูกค้าให้หมดนะครับผมก็คือไฟท้ายแต่ง GLC ตัวนี้เราจะเปลี่ยนนะครับทั้งโคมเลย นะครับผมแล้วก็นะครับผมเวลาเราเหยียบเบรกนะครับไฟนะครับเป็นรูปตัว C ตัวนี้ก็จะแดงจ้าเลยนะครับผมแต่ นะครับผมเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวก็จะ ติดนะครับเป็นสีส้มนะครับติดยาวเลยนะครับเต็มหลอดนะครับผม แล้วมาที่ขยับที่ไฟตัดหมอก ตัวนี้นะครับเป็นไฟตัดหมอก เป็นไฟทับทิมนะครับผม ตัวนี้ที่เราเปิดไฟออนนะครับไฟทับทิมก็จะเป็นลายเส้นรูปตัวยูนะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกก็จะขึ้นนะครับเป็น3เป็น4จุดนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมที่สเกิร์ตด้านหลังนะครับสเกิร์ตด้านหลังตัวนี้นะครับผมก็คือจะมีท่อหลอก4ใบนะครับผมจะเป็นท่อหลอกนะครับสวยงาม นะครับ4ใบเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของวิเตอร์เลยนะครับของบาริเตอร์อยู่นี่ นะครับโทนสีนะครับสีเงินเข้มแล้วก็จะตัดเช่นเดียวกัน นะครับ ต่อมาที่ขยับนะครับมาจับ ขยับนะครับมาที่ไฟเบรกและไฟถอยเข้ามาเอเวอเรสต์นะครับไฟคาดหลังตัวนี้นะครับผม คำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับจะติดนะครับเป็นสีแดงเวลาเราเหยียบเบรกจะเป็นสีขาวนะครับเวลาเราถอย นะครับผมแล้วก็มาที่เสาอากาศชี้ฉลามก็ยังเหมือนเดิมนะครับเสาอากาศนะครับก็ยังแถมให้ปกติทั่วไปอยู่แล้วเพราะปกติก็ขาดไม่ได้ก็คือเสาอากาศชี้ฉลาม แล้วก็มีไฟท้าย GLC ที่ว่านี่ครับโดดเด่นนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเป็นลายเส้นวิ่ง นะครับ มาภายในนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านท้ายกันก่อนนิดนึง ตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบบฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรีนะครับใช้เท้าเตะนะครับแต่กุญแจนะครับต้องอยู่ในบริเวณตรงนี้ นะครับของเรานะครับใช้เท้าเตะสะดวกสบายนะครับเวลายกของ นะครับผม ตัวนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ที่เราต้องคืนลูกค้านะครับผมก็คือมีด้านหน้าอีกนะครับที่ชุดที่ต้องคืน นะครับผมการปรับไฟฟ้านะครับก็กดแค่นะครับกดแค่นี้เองนะครับผมก็จะดีดขึ้นนะครับผมแต่ตัวนี้เรามีของนะครับอาจจะไม่สาธิตได้ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับที่ ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็นะครับผม พวกยางอะไหล่ล็อกยางอะไหล่ต่างๆนะครับมีครบนะครับอยู่ที่นี่นะครับพรมนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกนะครับเป็นพรมด้ายสีแดงนะครับผมกับพรมดำนะครับตัดด้ายสีแดงนะครับให้ดูสปอร์ตนะครับดำสปอร์ต ที่ขาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับผม ภายในตัวนี้นะครับที่หน้าจอนะครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอซิงค์3นะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ ก็คือสั่ง ตั้งอุณหภูมิแอร์นะครับหรือช่อง FM AM ได้หมดนะครับผมคันนี้แล้วตัวนี้นะครับเป็นไฟนะครับผมเป็นไฟ ห้องโดยสาร กล้องนะครับผมกล้องตัวนี้ที่ผมติดตรงนี้นะครับผมก็คือตอนนี้ฟิล์มยังไม่แห้งนะครับผมตัวนี้คือติดกล้องหน้าและกล้องหลังด้วย นะครับคันนี้ภายในตัวนี้นะครับผมก็คือเราจะใส่ไฟตกแต่งห้องโดยสารเพิ่มเติมนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับจะเห็นไหมครับจะขึ้นที่แผงประตูนะครับผมแล้วก็คอนโซลด้านหน้าเห็นไหมครับ ยาวไปถึงตอน2ด้วยนะครับ ไฟตัวนี้นะครับผมที่เห็นนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับสถานะคือเปลี่ยนสีนะครับตามมือถือเราได้เลยนะครับเราโหลดแอปมานะครับตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมสีเขียวนะครับผมแล้วก็สีแดงนะครับผมแต่ผมจะสั่งงานยังไงนะครับผมไม่ได้สั่งงานด้วยเสียงนะครับผมคือจะสั่งนี่ครับผม นะครับในแอปมือถือนะครับสามารถโหลดได้เลยนะครับสามารถที่จะเรียกเฉดสีได้นะครับตามต้องการได้เลยนะครับผมก็เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูที่แผงประตูนะครับได้ชัดเจนขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ผมสามารถที่จะปรับเลือกสีได้เลยนะครับจะเอาสีไหนตามใจเราชอบนะครับได้เลยมันเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับค่าต่างๆนะครับเราสั่งงานนะครับผมที่มือถือได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะตั้ง ปิดเปิดนะครับผมหรือว่าตาม step ของ เสียงดนตรีก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมเราสามารถที่จะ เลือกเฉดสีได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นอุปกรณ์หนึ่งนะครับทำเพิ่มเติมเข้าไป นะครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับ อันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เราแถมให้ลูกค้านะครับก็คือว่า ไม่ค่อยได้แต่งอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าทางเราแต่งอะไรที่ลูกค้าเป็นสไตล์ลูกค้านะครับหรือความแปลกใหม่นะครับคันนี้นะครับผมส่งมอบที่จังหวัดสุราษฎร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวนะครับได้ฤกษ์แล้วนะครับผมก็คือฤกษ์ของลูกค้านะครับก็คือ 6:01 น.นะครับในการออกจากโชว์รูมนะครับผมก็กำลังจะ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวก่อนนะครับ ถ้าอยากได้ห้องโดยสารภายในสวยๆอย่างนี้นะครับติดต่อผมได้เลยนะครับผมจะพาดูอีกรอบนึงนะครับผมภายในนะครับยินดีนำเสนอเลยนะครับคันนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ กลางคืนนะครับมันมืดนะครับผมจะทำให้ดูนะครับผมว่าถ้ามืดแล้วนะครับผม การปรับนะครับผมหรือสีนะครับห้องโดยสารจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับผม พามาดูไกลๆนิดนึงนะครับผม นะครับสามารถปรับที่มือถือได้เลย นะครับผม จะเอาสีไหนเฉดสีไหนนะครับตามสไตล์นะครับผม เมื่อเบื่อเซ็งๆก็เปลี่ยนสีเรื่อยนะครับผม ครับเป็นอย่างไรบ้างครับ Ford Everest นะครับผมคันนี้นะครับผมตัว Titanium Plus นะครับมีแต่งครบคันเลยนะครับผมแต่งตามสไตล์ลูกค้าต้องการนะครับด้วยดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมก็คือว่ามีแต่งอยากได้แต่งแบบไฟคันนี้นะครับผมอย่างคันนี้ยกตัวอย่างว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ที่เห็นด้านในนะครับผมก็คือไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับผมจะเป็นลายเส้นนะครับคันนี้นะครับผมที่เราสามารถที่จะเลือกสีได้นะครับในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชัน นะครับแล้วก็นะครับผมส่วนกระจังหน้าพวกตั้งหน้าต่างๆก็คือชุด วิเตอร์อยู่แล้วนะครับไฟหน้ามัดแตงนะครับ แล้วก็ไฟท้าย GLC ต่างๆนะครับยังไงก็ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถโทรมาหาผมได้ผมสามารถที่จะส่งถึงบ้านลูกค้าได้เลยนะครับเราอยู่ที่บ้านได้นะครับผมแล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ แนะนำนะครับผมถ้าอยากได้รถยนต์ Ford ก็มั่นใจก็ออกกับผมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ